ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้ช่วงนี้ผมจะเล่น Marvel Snap บ่อยหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะเพราะต้องซ้อมนะนั่นเองนะที่ผมโพสต์ไปในชุมชนนะพอดีเราผมต้องซ้อมในการไปลงแข่งนั่นเองนะครับแมตช์แรกก็เจอคุณพ่อการ์ดไฟกันซะเลยเจอกับตัวตึงด้านการ์ดดีกว่าด้านการ์ดเกมนะผมจะเป็นคนที่เล่นการ์ดเกมด้านของยูกิเก่ง แต่ Marvel Snap แต่ก่อนเล่นบ่อยแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นละเดี๋ยวต้องซ้อมหน่อยนะครับทุกคนช่วงนี้ก็จะ มีแต่คลิปของ Marvel Snap นะกับเกมอื่นแทรกนิดหน่อยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะแต่ถ้าใครรอแบบเกมอื่นรอไปก่อนนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ นะเพราะเกมแบบเช่น Anime World ผมก็ไม่รู้จะอัดอะไรลงแล้วอะนะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมมันแบบมันคือการอัปเดตแบบเดิมๆนะครับทุกคนผมอยากได้แบบ เขาเรียกว่าแนว Tower Defense ที่มันแบบไม่เหมือนเดิมอะท่านผู้ชมเข้าใจว่าแบบเกมเจ้าตลาด เช่น Anime Adventure Anime Tower ไอ All Star Tower Defense สองอันเนี้ย มันแบบกินแบบกินตลาดไปแล้วสองอันเนี้ยมันแบบมันคือแบบที่สุดของคอนเทนต์ของแถว Tower Defense แล้วอะแล้วพอผมไปเล่นแบบเดิมซ้ำๆอะตอนแรก Anime World ผมสนุกเว้ยเพราะเรายังไม่ค่อยมีอะไรไงพอเราเล่นไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วผมก็เลยรู้สึกเบื่อนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะหาเกมใหม่ๆมาลงให้แล้วกันถ้าใครอยากแนะนำ map ดีๆใน Roblox ก็แนะนำกันมาได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะโอเคเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเช่น Marvel Snap เลยนี่แหละ สำหรับ deck นี้ผมก็จะมาจัด deck ของตัวใหม่นะครับท่านผู้ชมนะเป็น deck ของ Cutie Pie ดอกเลนเป็น deck ของด้านเอลซ่าบัสโตนนั่นเองนะครับผมก็เป็นเอลซ่าบัสโตนก็คือนักล่าปีศาจของเรานั่นเองนะนักล่าหมาป่าใช่ปะมนุษย์หมาป่าละมั้งถ้าผมจำเนื้อเรื่องเขาไม่ผิดนะเพราะก็ไม่ได้ดู ชื่อด้านของมาเวลนานเหมือนกันนะครับผมนะ สำหรับ deck นี้ก็จะเป็น deck แบบกึ่ง Patriot นั่นเองนะครับสำหรับ deck เอลซ่าผมบอกเลยว่าการ์ดเอลซ่าเนี่ยเป็นการ์ดที่เรียกว่าเก่งมากๆอีกการ์ดหนึ่งของเกมนี้ จะเรียกว่าอย่างนี้ได้ไหมเรียกว่าเก่งมากๆดีกว่ามีใบเดียวทำให้ deck คาซานแบบมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ์ดที่มือใหม่ควรมีดีกว่านะผู้ชมเพราะเวลาท่านผู้ชมขึ้นภูสามมาแรกๆใช่ปะมันเป็นการ์ดที่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถไปเล่นกับคาซานก็ได้แล้วมันใช้การ์ดน้อยมากถ้าท่านผู้ชมไม่มีเจฟก็สามารถใส่เป็นการ์ดอย่างอื่นมาแทนได้นะเช่นของผมถ้าสมมุติผมไม่มีเจฟผมก็อาจจะใส่เป็นมิทิกไม่ก็พานิออดมาช่วยก๊อปที่จริงเราสามารถใส่เป็นโมจงโมโจมันมีพื้นที่เยอะท่านผู้ชมที่สามารถทำให้เล่นกับ deck นี้ได้สไปเดอร์แมนก็เล่นได้ ลงในพื้นที่นี้สี่ปุ๊บแล้วก็ย้ายฝั่งตรงข้ามมาตรงนี้ตุ๊บไอ้นี่สไปเดอร์แมนก็จะเป็นแปดแล้วก็ย้ายใบของฝั่งตรงข้ามมาปุ๊บทำให้ location เนี้ยเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วทำให้ location หนึ่งของฝั่งตรงข้ามอ่อนลงนั่นเองนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่ามันเป็นการ์ดที่ดีมากเลยนะครับสำหรับ ลืมชื่ออีกแล้วเอลซ่าเอลซ่า Let it go นั่นเองนะครับผมนะโอ้โหตึงเปี้ยสำหรับ deck นี้ผมจะเป็น concept แนวแนวแบบ control นั่นเองนะครับ Patriot control อ่าเรียกอย่างนี้ดีกว่านั่นเองนะครับเอลซ่า control แล้วกันผมจะเน้นแบบแนวสเปรย์สเปรย์เรื่อยๆนั่นเองนะครับมีเป็นหน้าของบาสบาสก็เอาเอากดผิดบาสก็จะมาช่วยเป็นการ buff ของเป็นด้านของ Patriot อ่า Mystique กับ อีมิสโตริโอมิสโตริโอก็คือมันจะมีจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะที่สมมุติมิสโตริโอเราพลังสี่ใช่ป่ะแล้วเราทำการ buff มันจะเหมือนพลังลดลงแต่ร่างโคลนของมิสโตริโออ่ะมันจะนับว่าเป็นการลงนะท่านผู้ชมร่างโคลนของมิสโตริโอก็จะเท่ากับสามนะถ้าโดน buff เข้าไป buff เข้าไปนะครับท่านผู้ชมนะมันไม่เป็นมันไม่ใช่การ nerf นะ nerf ให้พลังน้อยลงแต่มันคือการ buff นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะแล้วใบต่อไปนั่นเองก็มันคอนเซปต์นี้ก็จะมีวิสไอ้ไววอสอะไรสักอย่างผมลืมชื่อแล้วเดอะฮูสไอ้พวกนี้ก็จะเป็น key หลักแล้ว deck นี้ผมใส่ สาม เอ็ม มาไว้นะครับท่านผู้ชมกันแซนแมนแม่ง wave แล้วแซนแมนใส่ผมเดี๋ยวจะเจ็บ นั่นเองนะก็ใส่ สาม เอ็ม มาไว้เลยแล้วกัน ตึงๆนะครับแล้วก็มีเป็นด้านของวาคิลี่เอาไว้แบบปิดเกมนะกันแม่งเหลี่ยมใส่ผมนั่นเองนะท่านผู้ชม ส่วนใหญ่ช่วงนี้ผมเจอ discard บ่อยแล้วมันจะชอบแปะตัวใหญ่ๆแล้วผมจะพยายามทำให้บอร์ดผมตามแล้วก็ปาดทีเดียวหมดอ่ะท่านผู้ชมนะก็ช่วยเยอะๆนะครับมาเรามาเริ่มกับการ์ดทีละใบกันเลยดีกว่าการ์ดของวอสก็ไม่มีอะไรมากครับผมเป็น monster ปกติไอ้ monster อีกอะเป็นการ์ดที่ไม่มีเอฟเฟกต์ดีกว่า The Hood นะครับผมเปิดตัว Copy Demon ก็ Copy เป็นใบนี้ให้เรานั่นเองนะครับแล้ว The Hood ก็มา combo กับบาสเพื่อบาสก็เมื่อเปิดตัวทำให้การ์ดทุกใบบนมือของคุณมีพลังเท่ากับสาม ก็ combo กับบาสก็ผมทำให้ลบสามกลายเป็นสามนะแล้วก็สเคอรอลใช่ไหมสคิวสคิวผมจะเรียกสเคอรอลแล้วกันเพราะผมติดอย่างนี้ละ ก็จะเสกเป็นด้านของสกิลรอนเออสเกอรอนนั่นแหละเรียกแม่งอย่างนี้ดีกว่าไอ้ที่แม่งติดปากแล้วสควิรอนอะไรผมจะเรียกสเกอรอนแล้วกันนะครับเสกกระลอกสามตัวไอ้สองตัวในพื้นที่ที่การ์ดใบนี้ไม่ได้ลงนะพื้นที่ทุกพื้นที่อ่ะง่ายๆลงการ์ดไปนี้ตรงกลางเสกซ้ายขวาลงซ้ายขวาเสกกลางขวาไอ้กลางซ้าย นี่นะครับท่านผู้ชมใบต่อไปใบโปรดของเราเอลซ่าเป็น key card หลักของ deck นี้นะครับผมหากคุณลงการ์ด ใบอื่นที่เติมพื้นที่นี้เต็มการ์ดจะได้บวกสามพลังต่อสู้ที่จริงเราสามารถมา combo กับได้หลาย deck นะแต่ผมเล่นกับ deck นี้ก่อนละกันเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกเดี๋ยวเดี๋ยวจัด deck มาให้ดูอีกเพราะ deck นี้ไอ้การ์ดใบนี้สามารถทำได้ห้า deck เลยในกันทีเดียวนะครับท่านผู้ชมต่อไปเป็น สาม เอ็ม ลุงของเรานั่นเองนะครับผมทำให้การ์ดการเพิ่ม energy ของฝ่ายตรงข้ามไอการลด energy ของฝ่ายตรงข้ามไร้ผล แล้วทำให้การเพิ่มเอลด energy การเพิ่ม energy เราไร้ผลง่ายๆฝั่งตรงข้ามไม่สามารถลด energy ได้แล้วก็ไม่สามารถเพิ่ม energy ให้เราได้เป็นการ์ดที่โคตรมีประโยชน์เลยครับท่านผู้ชมผมบอกเลย มิสโตริโอลงการ์ดนี้ copy นะครับ copy ลงข้างแล้วก็เป็นด้านของมิสที copy ก็เอฟเฟกต่อเนื่องเอาไว้ copy เป็นด้านของพาริออต copy เป็นด้านของแดนเลอร์แซนเดสเลอร์เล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 แดนเลอร์ชื่อแม่งอ่านโคตรยากเลยแล้วก็ก๊อปเป็นด้านของมูนมาเวลนั่นเองนะครับผมก๊อปได้หลายอย่างนั่นเองนะพาริออต อ่าทำให้การ์ดที่ไม่มีเอฟเฟกต์ ใครว่าการ์ดที่การ์ดปกติผมผมติดยูกิว่ะการ์ดที่ไม่มีเอฟเฟกต์พลังบวกสองพลังต่อสู้ก็ deck นี้ส่วนใหญ่ก็จะเล่นแบบไม่มีเอฟเฟกต์อยู่แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมผมนี่เอาเข่าขึ้นมาในกันทีเดียว ใบต่อไปนี่ก็ผมเป็นแดนเลอร์ในกันเองครับบวกพลังต่อสู้สองต่อหนึ่งพื้นที่สำหรับพื้นที่ที่มีการ์ดเต็ม ในฝั่งคุณง่ายๆก็คือยังไง deck เนี้ยมันเต็มสาม location ง่ายมากก็ง่ายๆคือบวกหกพลังใบนี้เท่ากับใบเนี้ยมันเป็นสามจี้ยืนพลังแปดแล้วถ้าเราใช้มิทีก๊อปจะเป็นมิทีผมว่ามิทีก๊อปเนี่ยไม่ค่อยคุ้มแต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน ไปต่อไปก็ผมมูนมาเวลบวกการ์ดไปอื่นพลังโจมตีบวกหนึ่ง สำหรับวาคิลี่ทำให้การ์ดทุกใบในพื้นที่นี้มีพลังต่อสู้เท่ากับสามรวมไปตั้งถึงตัวมันเองด้วยนั่นเองนะครับผมป้าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยแล้วกัน rank ผมอาจจะเอาเฮ้ยลุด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  rank ผมอาจจะไม่สูงมากนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะผม เพิ่งกลับมาเล่นนั่นเองก็พยายามปั๊ม rank ให้เร็วที่สุดละเดี๋ยวจะมี replay ที่ผมเล่นมาให้ดูมันๆด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะแต่แต่อันนี้ผมจะเล่นให้ดูก่อนสักตาหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะไปตัดไปให้ดู replay แล้วกันนะที่ผมอัดไว้นะครับท่านผู้ชม มี replay ที่อัดไว้ตั้งหากนะเผื่อแบบดูผมผมจะอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆแล้วก็ไปดู replay มันๆกันแล้วกันนะเพราะถ้าผมเล่นอัดอย่างนี้ไปด้วยมันจะอาจจะเสียเวลาบางจังหวะนั่นเองนะ อืมมือเราก็ค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับท่านผู้ชม ไม่แย่ไม่แย่ ผมนี่กินน้ำเลยหิวน้ำมาก โอ้ขม น้ำกาแฟครับผู้ชม พื้นที่นี้ผู้เล่นจะไม่สามารถยอมแพ้ได้หลัง turn ห้า คำว่ายอมคืออะไรอ่ะสะกดไม่เป็นอ่ะโอ้โหโคตรขิงเลยเฮียไป ลงช่องกลางไปครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เปิดมาแพ้นะไอ้เฮียโคตรขายขี้หน้า โอเคผมลง สาม เอ็ม ที่ช่องกลางฝั่งตรงข้ามลงเป็นคาเนตที่ช่องนี้เขาทำทำไมวะน่าจะเป็น bot ป่ะทุกคน น่าจะเป็น bot ป่ะวะมันมันมันถ้าให้ผมพูดง่ายๆนะมันดูเล่นโง่ครับท่านผู้ชม แต่ผมว่ามันอาจจะเป็นแผนการของเขาก็ได้ที่เขาอัดมืออ่ะเขาอาจจะไม่ใช้คาเนต อ้าว เฮ้ยแผนการ เขาหลอกผมไม่ได้หรอกผมว่าผมว่าเขาคำนวณไปแล้วทุกคน ทุกคนเชื่อป่ะเขาเขาคำนวณไปแล้วเชื่อผมเขาคำนวณไปแล้ว เพราะว่าเขาคำนวณผลไปแล้วเขาลงตรงนั้นอ่ะเพราะว่าเขาคิดไปแล้วว่าเขาจะสู้ตรงนั้นเราได้เว้ย เชื่อผมเชื่อผม ผมว่า bot แน่ๆเลยเหี้ยผมว่า bot แน่ๆเลยไอ้เหี้ยมึงใช้เวฟแล้วมึงก็ลงคิวมองเกอร์แล้วมึงใช้ทำไมในเมื่อกูมี สาม เอ็ม กูว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้เหี้ยนี่ bot ชัวร์ๆละตอนแรกกำลังชั่งใจอยู่แม่งหลอกกูเปล่าวะโอ้โหเจออย่างนี้เข้าไป โอเคได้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  โอ้ชนะแล้วทุกคน snap ไปเลยเดี๋ยวมันหนีเดี๋ยวมันหนี snap ไปเลยไอ้เหี้ยเก่งกับ bot อ่ะผมบอกเลย กับ bot ผม number one นี่โคตรขิงอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งแล้วกันทุกคนตานี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยตึงเพราะเจอ bot bot หรือเปล่าวะ หรือมันหลอกเราวะผมว่า bot ไอ้เหี้ยอย่าอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นผมว่า bot ผมว่าไงก็ bot วะ ผมว่าผมมาคิดเยอะไปเว้ยแต่มันอะคือบอท ผมเชื่ออย่างนั้น โอเค Mystique ขึ้นตาที่ตาเอ้ยเอ้ยผมลงอันนี้เป็นการ์ดใบสุดท้ายใช่ป่ะ โอ้ชนะแล้ว snap ไปแล้วที่จริงผมจะลงปิดช่องเนี้ยทิ้งซ้ายไปเลยก็ได้นะแต่ซ้ายผมสามารถชนะได้อยู่นะครับทุกคนผมง่ายๆคือชนะแล้วอะคนมันเก่งอะครับเออโคตรขิงอะไอ้เหี้ยเก่งกับบอทจริงๆ โอเค ใช้ Mystique ครับผมก๊อปไปด้านของตัวนี้พื้นที่เราเต็มสอง location ก็บวกไปสี่ปั๊บมิสเตอริโอลงแป๊บนึงนะแล้วคีย์การ์ดเราอยู่ไหนเนี่ยคีย์การ์ดไม่ขึ้นครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราชนะด้วย location เอ ไอโลอื่นได้ยังได้อยู่ทุกคน easy easy ไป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  ชิวๆไปครับทุกคน ชนะชนะก็คือชนะครับ ไปดูอีกตาหนึ่งแล้วกันตานี้ก็ข้างน่าจะเจอบอทครับทุกคนผมผมหาเมาส์ไม่เจอ โอเคเดี๋ยวช่วงนี้จะพยายามไต่ rank แล้วทุกคนน่าจะถึงร้อยพยายามตีภายในอาทิตย์นี้จะถึงร้อยให้ได้แล้วกัน ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ผมก็ข้างชอบ deck นี้มาก เลยนะครับเพราะซีซั่นที่แล้วผมจบที่หกสิบ นะครับทุกคนจบที่หกสิบ เพราะไต่ไม่ทันผมมาเล่นตรงช่วงวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะ ผมไต่ไม่ทันจริงๆผมอัดคลิปตอนไหนผมเล่นตอนนั้นแหละผมกลับมาเล่นตอนนั้นอ่ะ ผมไต่ไม่ทันแล้วตอนนั้นลืมวิธีแบบเล่นอะไรไปหลายอย่างแล้วก็ลืมแบบ meta ตาม meta ไม่ทัน ผมก็เลยต้อง เฮ้ยเชี่ย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Mystique ผมบอกเลยนะ ถ้า field นี้เอา Mystique ลงไปเท่ากับเราแย่ โอเค เจฟเหรอ เฮ้ยมาแล้วทุกคนผมลงเอลซ่าเลยผมไม่คิดเพราะผมจะไม่ให้มันใหญ่ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเขาข้างมีนะที่จริงเจฟอะควรใส่ deck นี้ทุกคนแต่ผมแม่งแบบไม่มีเว้ยผมไม่ได้เล่นนานไงมีแค่การ์ดภูสามครบก็บุญกะลาแล้วผมตอนเนี้ย ได้อยู่อย่าอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นทุกคนอย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่น อย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นโอ้ยมาแล้วอย่าไปหวั่นแม่งมาแล้วไปโหดมัน ไอ้เหี้ยอย่าไปหวั่นแม่งมาแล้ว ผมมี สาม เอ็ม อยู่ เดี๋ยวผมปิดด้านใหญ่มันก่อนนะ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ย้ายให้ครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะนับนะทุกคน น่าจะนับว่ามันคือการลงใบที่สี่ เพราะมันคือการลงจากบนมือนะครับสำหรับ skill text ของแองเจลิก้าเอาไม่นับเหรอ โอ้ยเหี้ยเซ็งเลย เฮ้ยผมลืมลง สาม เอ็น อันนี้ผมโง่ ผมโง่เองนะครับทุกคน อันนี้ก็คือผมโง่เอง อันนี้ อันนี้โง่จริง ถ้าเมื่อกี้ผมลง สาม เอ็ม ไปอ่ะ มันจะไม่เจ็บเท่านี้ ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคน ไอ้เหี้ยที่จริงเมื่อกี้ผมพลาดเว้ย ผมอ่ะกลัวแต่โม้ ลืมอ่าน field ว่า field มันลด เนี่ยนะ อย่า อย่าประมาทครับทุกคน อย่าทำเหมือนผมเลินเล่อไง ไอ้เหี้ยโม้เยอะไอ้เหี้ย โอเค มันลงกลาง ลงกลางผมยังได้อยู่นะ ผมสามารถทำให้เหี้ยนี่ย้ายได้ ผมว่าผมชนะ ผมว่าผมชนะ อ่า เพราะซ้ายอ่ะเราชนะแน่นอนแล้ว แล้วเขาจะมาทุ่มกลาง แต่ทุ่มกลางเขาก็จะทวงได้น้อยทุกคน แปลว่าเขาต้องใช้การ์ด movement อะไรสักอย่างย้าย แต่ผมจะทำให้ตัวเนี้ยของเขา เอ้ย ผมจะชี้ทำไมวะ คือตัวนี้ ตัวนี้ของเขาย้ายไป เขาเอาเจฟมาลงกลาง แล้วเขาจะโดนผมเตะย้าย ผมว่าผมไหว ผมว่าผมไหว นะ ว่าแล้วผมว่าผมไหวเว้ย เป็นไง ผมว่าแล้วผมไหว อย่าไปหวั่น อย่าไปหวั่น เฮ้ย แต่ที่จริงไม่ต้องเอา replay แล้วมั้ง เอา เอาผมเล่นอย่างนี้ดีกว่าไหมทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวลองแบบนี้ก่อนนะ เผื่อใครชอบนะสำหรับคลิปนี้เท่านั้นเลยแล้วกัน เผื่อมีคนชอบผมเล่นสดๆแล้วขี้โม้อย่างเงี้ย เออ เผื่อมีคนชอบอย่างนั้นแล้วก็เล่นแบบนี้ไปเลยแล้วกัน นะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูผลตอบรับนะครับ ว่าผมชอบชอบผมอัดเอาขี้โม้เล่นหรือเปล่า <laughs> อันนี้คืออยู่ในช่วงขี้โม้นะครับทุกคนนะ โอเค เอ้ย รับ รับภารกิจก่อนนะ คนรับก่อนนะ ก็เล่น เล่นเพียวๆเลยครับ สดๆเลยทุกคนนะ ก็จะเห็น พาร์ทผมเติมมา ถ้าใครอยากเติมกับพาร์ทถูกๆ อันนี้ผมเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ แต่ผมแนะนำสำหรับคนที่งบน้อยเหมือนผมแหละ เพราะผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์นะครับทุกคนนะ คือ The Hunt Shop นั่นเองนะครับผมเติม สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ ผมพูดอีกทีนะ แต่ผมพูดให้เผื่อมีคนอยากเติม นั่นเองนะครับ แบบงบน้อยไม่อยากเติมไม่รู้จะเติมร้านไหนแล้วไว้ใจได้แล้วเติมเร็ว The Hunt Shop ครับผม โอ้โห ไม่ได้สปอนผมด้วย แต่ไม่เป็นไรครับผม อ่า อันไหนดีแล้วก็บอกดีนั่นเองนะครับผม เพราะผมก็เติมกับ The Hunt Shop บ่อย โอเค มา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  ตอนนี้เน็ตนี้ผมว่าค่อนข้างจะดี เดี๋ยวผมจะไปโมอีกแบบนึงแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวจะหลายคลิปหน่อย สำหรับ Marvel Snap นะ ก็จะมีหลายคอนเทนต์สำหรับเน็ตเนี้ย ลงสเกอร์ล่อเลย แต่ถ้าเป็นเดทเนี่ย ผมก็ยังพอไหวอยู่ แต่แค่ผมรู้สึกว่าเราต้องคิดหนักไปหน่อย คิดเยอะนิดนึง สวยว่ะ ดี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  มือค่อนข้างจะโหดทุกคนเพราะเราได้นี่ combo กับ The Hood นี่ถือว่าดีมากแต่ที่จริงมันจะมี ไอ้เหี้ยกาเล็กตัสปะวะกูว่าเดทแน่เลย ได้อยู่อย่าไปหวั่นครับทุกคนการที่เราหวั่นน่ะคือการที่เรากลัวศัตรู อย่าไปหวั่น เชื่อมั่นในตัวเองครับ เย็ดแม่ เย็ดทำลายเหี้ยแม่งทำลาย location นี้แน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันทำลายปุ๊บมันจะมาเล่นสอง location หลัง เอา The Hood ค้ำไว้ก่อน มา The Hood ค้ำไว้ก่อนเลย คาเนต ว่าแล้ว เดดพูลก็จะโดดไปสี่
มาพอแล้วเพื่อน
บูเบอรีนหกว่าแล้วแม่งลงข้าง ปึ๊บ ขึ้นมือโอ้โหแรงแรงสัตว์เลย แต่แต่ตรงนี้ยังสู้ได้อยู่ ฝั่งฝั่งนี้ผมยังนำอยู่เท่ากับผมยังมีสิทธิ์ มันค่อนข้างจะสู้ยากครับทุกคน มันค่อนข้างจะสู้ยาก วัดใจกลาง มันลงกลางปิดแน่เลยว่ะถ้าลงกลางปิดต้องวาคิรี่แต่เรานำเรานำวาคิรี่ไม่ได้มันมันมันน่าจะลงกลางมาหนึ่งตัวเพื่อปิดเราลงกลางไปปุ๊บ เราเท่าไหร่อะเรา หนึ่งสองบวกไปสองเป็นสี่บวกไอ้นี่อีกสาม เป็นเจ็ดเจ็ดมันมันนำเราแล้วแค่ใบเดียวมันก็นำแล้วทุกคน ใบนั่นมันคือ หกมันคือหกมันต้องลงเดดพูลอะอย่างนั้นเราคุ้มอยู่วัดขอวัดใจโอเควัดเราวัดใจสำเร็จ เราเราชนะกลางชัวร์แล้ว ตอนนี้เราชนะกลางชัวร์แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตัดคลิปไปแป๊บประตูบ้านเปิด
ทุกอย่างพร้อม
มามาทุกคนกลับมาแล้วกลับมาแล้วโอเคตะกี้ผมตัดไปแป๊บนึงไปปิดประตูบ้านมาประตูบ้านแม่งเปิดเอ้ยผมว่าตอนเนี้ยเราเราสิทธิ์ชนะสูงมาก ทุกคนเชื่อผมไหม เราเปิดก่อนนะดิ เปิดก่อนเราเจ็บด้านนี้แน่ๆ พูดไม่ได้ เฮ้ยไอ้อันนี้เราอาจจะแพ้นะทุกคนนะ เฮ้ยยา เราปาดเลนแล้วก็อ๋อ เขา snap ไหมเขาไม่ได้ snap แปลว่าเขาก็ไม่มั่น แต่เราดัน location นำเขานะสิ การที่เรา location นำเขาอะทำให้เราปาดวูล์ฟเวอรีนไปอะไม่ไม่ไม่ค่อยส่งผลกับเขา เขามีหนึ่งใบของเขาคือหกแล้วเขาอาจจะมีเดทอยู่ในนั้นเดทเขาน่าจะลงฝั่งนี้และไอ้หกเขาน่าจะลงฝั่งนี้ทุกคน ถ้าเขาลงหกมาเราปาดเข้าไปเราน่าจะชนะแป๊บนึงแป๊บนึงผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วโอเคถ้าทุกผมเดาถูกทุกอย่างก็ชนะก็โอ้ยไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้ผมปาดเลนเลนซ้ายผมชนะแล้วผมนึกว่าเขาจะมีเดทเว้ยผมก็คำนวณว่าไอ้เหี้ยถ้ามันลงเดทมันอาจจะลงเดทฝั่งนี้ก็ได้แต่ถ้าลงเดทฝั่งนี้เราปาดปุ๊บใช่ไหมอันนี้เป็นสามเดทสิบสองสิบห้าเราก็ชนะหนึ่งหรือไม่ถ้ามันลงเดทฝั่งนี้ลงไอ้หกฝั่งนี้เราปาดปุ๊บเราก็ชนะอยู่ดีแต่แม่งเสือกเป็นกอเป็นสิ่งที่ผมไม่คิดเลยว่าเราจะเจอโหนึกว่าแม่งจะเล่นเหลี่ยมคิดมากไงคิดมากไงโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อคลิปสักยี่สิบนาทีแล้วกันทุกคนดูกันยาวๆผมเนี่ยตัดยาวเลยแต่ก็จะตัดสั้นๆหน่อยนะ <laughs> ตัดตัดแบบคนขี้เกียจอ่ะโอ้ยเล็งว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเจอเหลี่ยมว่ะแม่งเซ็งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่อย่าไปหวั่นอย่าไปหวั่นทุกคนไอ้เหี้ยอย่าไปหวั่นแต่ตะกี้เนี่ยโคตรเซ็งเลยเฮ้ยไวเปอร์จริงๆผมรอผมผมรออีก turn หนึ่งแล้วกันเพราะผมไม่ต้องไม่ต้องรีบลง The Hood หรอก The Hood มันทำให้เราแพ้เลนเดี๋ยวจริงผมแนะนำว่าไปเล่นแบบสายคาซานดีกว่าสายนี้มันเป็นแนว control ก็จริงแต่มันต้องพึ่งบาสพอควรนะครับทุกคนโอ้ไอ้เหี้ยกูจะลง สาม เอ็ม แม่งกูลง The Hood จนได้ลงก็ลงเพราะเราปล่อย location ว่างอีกครั้งหนึ่งเราจะเสียเปรียบโอ้ทิ้งซ้ายเลยซ้ายผมไม่สู้แน่ๆสเคอร์รอถือว่าช่วยนะมีแดนเดแดนเดวิลอ่านได้อ่านไปสิใครว่าจะอ่านก็อ่านไป ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ผมว่าผมยังไหวอยู่ ตรวจปะเฮ้ยไอสัตว์เฮล่าเหรอ เชี่ยไม่เฮล่าก็โกไลเดอร์ไอสัตว์ยี่สิบใหญ่มาก เฮ้ยแต่ผมว่าผมสู้ได้เว้ย ผมผมผมคำนวณไว้แล้วผมว่าผมสู้ได้ มันต้องโกไลเดอร์ขวา ชัวร์ๆมันโกไลเดอร์ขวาชัวร์ๆถ้ามันจะเฮล่ามันต้องเฮล่ากลางแล้วอินฟนอตต้องออกขวา ผมเดาไว้อย่างนั้นนะ หรือว่าจะเฮล่าขวา แล้วก็เอออย่างเดี๋ยวลงตัวนี้เอาตัวนี้เป็น เดอะแบก เอาตัวนี้มาแต่ตัวนี้เป็น เดอะแบก แล้วเจสสิก้า ผมว่ามันไม่มีใบใหญ่แล้ว โอ้โห แรงนะ เราเปิดก่อนใช่ปะ โอเค ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าชนะแล้วเพราะผมเปิดก่อน ผมว่ามือเขามีเฮล่าแล้วเขาจะลงเฮล่าขวา แล้วเขาจะชนะอีกสองเลนเรา เป็นไงโอ้ความมั่นใจเต็มล้านแต่ชนะหรือเปล่าไม่รู้ ความมั่นใจเต็มล้านครับทุกคนแต่ชนะหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับ เราเปิดก่อนเราเปิดก่อน เอ้า เฮ้ย กูคำนวณมาตั้งนาน มึงลงเวฟ กูคำนวณไปทำไม ในเมื่อมึงจะลงเวฟ ปวดหัวปวดหัวปวดหัว คำนวณตั้งนานแต่ลงเวฟไอ้เหี้ยกูนึกแล้วไอ้แม่ง discard มาจะตัดอินฟนอตแม่งเฮล่าแน่เลยแม่งเหลี่ยมผมอีกอ่าเหลี่ยมในเหลี่ยมคือยอดเหลี่ยมครับผม ไปอีกสักตาแล้วกันนะทุกคนนะหิวข้าวแล้วไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> มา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 เดี๋ยวผมไปไต่นอกรอบผมด้วยแหละ เดี๋ยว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 ผมไปลองจัด deck อื่นดู ว่าจะตึงแค่ไหน มาแล้ว คนนี้น่าจะเก่งนะเนี่ย ไอ้ไอ้เนี่ยผมชอบตัวนี้มากแต่ผมไม่ได้เติมตอนนั้นไม่มีตังค์ฮะยาจก ก็เลยไม่ได้เติมมารู้สึกก็เซ็งนิดนึงนะ ในใจผมอยากได้นะเอาจริงๆ ตอนนั้นแต่ด้วยคำว่าเราไม่มีตังค์ครับผมเราก็ทำใจฮะ ผมนี่ดมยาดมในกันทีเดียว อันนี้มีประโยชน์ต่อเรา นี่แหละมันทำให้เดอะฮูดเราใหญ่แบบไม่มีเงื่อนไขทุกคน สี่ turn อันนี้ผมว่าผมน่าชนะแล้วเอาจริงนะ ผมไม่หวั่นเลยล่ะ ผมไม่หวั่น
Snap.
หมดเวลาแล้ว
ผมไม่หวั่นผมไม่หวั่น ผมบอกเลยว่าผมไม่หวั่น
คู่ต่อสู้ snap
มาแปดคิวชิวๆไม่หวั่นไม่หวั่นไม่หวั่น พูดพูดไม่หวั่นโดนคิวมองเกอร์ทีเดียวบอกด่าบอกเลยว่าด่าโปอ่ะ แต่ไม่ใช่คิวมองเกอร์ละ เฮ้ยสี่ turn ไอสัตว์ไม่แน่ โอ้โหกูเพิ่งพูดไปคิวมองเกอร์ทีเดียวกูหวั่นโอ้โหไอ้เหี้ยแปดคิวกูอ้า คอนเทนต์คอนเทนต์โอ้โหคอนเทนต์คอนเทนต์ไอ้เหี้ยคอนเทนต์ อืมตามนั้นเลยครับทุกคนอย่าหาทำเหมือนผมแล้วกันนะไอเนี้ยเมื่อกี้ผมแบบ อืมตามนั้นแหละอยากอยากลองไง อยากวัดเลยมีคิวมองเกอร์ก็แพ้ไอ้เหี้ยแล้วผมก็ลืมนึกไปว่าเออเชี่ยมันเล่นเดททำลายอ่ะอีกตานึงให้แถมให้อีกตานึง ตะกี้ไม่นับไม่กี้ไม่นับขายขี้หน้า ตะกี้คือขายขี้หน้าเพียวๆเลย โอ้เซ็งเลยอ่ะโอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์โมสดิบดีไอ้เย็ดแม่ โอ้โห เสียแปดคิวอะเล่นมาทั้งหมดคลิปเนี่ยแม่งเสียตะกี้หมดแล้วมั้งเนี่ย แต่มือเราก็ค่อนข้างจะดี สาม เอ็ม เลยครับจังหวะนี้ ชอบเจอเดดอ่านว่ะบอทเปล่าวะทำไมบอทมันชอบไม่ไม่แบบ โอ้โหแป๊บนึงนะทุกคน ผมกดผิดผมกดผิดบอทบอทมันชอบเล่นเดดแบบเนี้ยแนวอ่านๆทุกคน โอเค ชิวๆในใจผมว่าผมชนะแล้ว
โอ้ snap.
ชิวๆอ่ะผมบอกเลย
พายุ
เมื่อกี้ถ้าเดินฮูดไปน่าจะคุ้มกว่าแต่ไม่เป็นไรทุกคน ผมก็ยังชิลอยู่ ยังไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรกับผมขนาดนั้น อันเนี้ยเนี่ยไอเนี้ยเนี่ยมีปัญหาไอ้สกอร์เปียนเนี่ย ไอ้เชี่ยถ้ามันล็อกตรงนี้ผมมาชิบหายเลยนะเนี่ย เฮ้ยต้องมาต้องต้องมั่นต้องมั่นว่ามันไม่ล็อก มันล็อกก็ชิบหายอ่ะ โอกาสแพ้สูง ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกอันนี้แค่อ่าน อันนี้น่าจะบอดว่ะส่วนตัวผมนะผมคิดว่าบอดละ เพราะมันดูวิธีการเล่นมัน deck มันแปลกๆอะทุกคน End game ครับผมวาคิลี่ป่าซ้ายปึ๊บเรียบร้อยจบ จี จี ดับเบิลยู พี ไม่ไม่ไม่คุณเอานี่มาปุ๊บมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ผมแพ้คุณน่ะ เออเป็นการจบคลิปที่สวย ยี่สิบเจ็ดนาทีอ่ะคลิปเนี้ยบอกเลยว่ามาดูผมขายขี้หน้าอย่างโดยแท้ทุกคน
ชัยชนะ
เออแป๊บนึงนะผมหา cursor เมาส์ไม่เจอจริงจังว่ะพออะไรผมซื้อขาตั้งกล้องมาอย่างเงี้ยโอเคอย่างน้อย rank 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 เหมือนไม่เพิ่มอ่ะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับ deck นี้ผมให้คะแนนไว้ที่เจ็ดเต็มสิบนะ เราสามารถมันมันมันมี deck ที่แปนที่เก่งกว่านี้ครับทุกคนแต่ deck นี้จะออกเป็นแนว control นะผมให้ไปที่เจ็ดเต็มสิบเลย deck เนี้ยถือว่าเป็น deck ที่ ราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับทุกคนถ้าใครไม่มีเป็นด้านของ สาม เอ็ม เนาะแต่ สาม เอ็ม แปนเนี้ยสามารถแทนได้เช่นโมโจอย่างเงี้ยสามารถแทนได้นะส่วนใหญ่ deck เนี้ยจะถูกนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเป็น deck counter ได้หลาย deck ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพราะตอนนี้กล้องผมอยู่ด้านล่างผมต้องมองต่ำตามลงไปนั่นเองนะครับผมเจอกันวันหน้าครับบายจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้อีกนะ deck อย่างเงี้ยผมชอบ